แม่นิดก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ ขอโทษลูกเณรนะคะที่ อาจจะดูดูดูไม่ดีนะคะจากนี้ไปแม่คนนี้ก็จะ ทำในสิ่งที่ดีนะคะขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่นิดก็จะมาอธิบายมาชี้แจงนะคะกับกระแสที่เกิดขึ้นนะคะที่กำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้นะคะซึ่งเป็นกระแสที่แม่นิดขายสบู่แต่มาเป็นการเปิดรับบริจาคนะคะดังนั้นแม่นิดก็จะขอชี้แจงตามนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะแม่นิดต้องขอกราบขอบพระคุณพี่หนุ่มนะคะที่มาเตือนให้แม่นิดได้หยุด การกระทำของแม่นิดที่ไม่เหมาะสมนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่หวังดีที่คอยตักเตือน ให้แม่นิดได้รู้ว่าสิ่งที่แม่นิดทำมันไม่ถูกต้องนะคะ ก็ขอโทษพี่หนุ่มแล้วก็ขอโทษผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ทำให้ไม่สบายใจเรื่องทุกอย่างนะคะมันเกิดจากการกระทำของแม่นิดที่คิดน้อยไปหน่อยนะคะเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปมันถูกต้องแล้วนะคะกับการที่ประเด็นมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่จังหวะช่วงหนึ่งซึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงสิงหาหรือกรกฎานะคะในช่วงนั้นแม่นิดก็ได้บอกบุญนะคะหรือพูดง่ายๆจะตีความว่าเปิดรับบริจาคก็ว่าได้นะคะ ก็ได้เปิดให้ร่วมบุญถมดินนะคะลดละสามร้อยบาทนะคะเมื่อท่านถมดินแล้วนะคะหากท่านใดร่วม ลดถมดินก็คือจะได้สบู่ไปหนึ่งก้อนซึ่ง แต่การเป็นขายสบู่แทนซึ่งแม่นิดมีความเข้าใจว่าสิ่งที่แม่นิดทำอ่ะมันถูกต้องแล้วมันมันดีแล้วนะคะแล้วก็แม่นิดไม่ได้คิดไปมากกว่านี้ว่าสิ่งที่แม่นิดทำน่ะมันไม่ถูกต้องและมันผิดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีสังคมติติงมา เอฟ ซี ติงมานะคะแม่นิดก็เปิดเปิดบอกบุญไม่กี่วันนะคะแม่นิดก็ปิดในเรื่องการถมดินนะคะแล้วก็เงินที่ได้มานะคะแม่นิดก็ได้เอาไปบริจาคให้กับวัด บางวัดที่กำลังถมดินเช่นเดียวกันนะคะซึ่งแม่นิดมองว่ามันเป็นปัญหาก็เลยไม่อยากเอามาเป็นประเด็นนะคะจนมาถึงณปัจจุบันนี้นะคะที่เป็นที่เป็นข่าวกำลังร้อนแรงณขนาดนี้นะคะที่บอกว่าแม่นิดมาขายสบู่แล้วเอาน้องออกมา เอารูปน้องๆมาแปะตลอดเลยซึ่งตรงนี้แม่นิดยอมรับนะคะว่า สิ่งที่แม่นิดทำไปแม่นิดไม่ได้คิดว่าการกระทำของแม่นิดมันจะผิดนะคะ และแม่นิดการเปิดรับบริจาคในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแม่นิดไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยแต่ทีเนี้ยมันก็มี เอฟ ซี บางท่านนะคะที่อยากจะร่วมบุญดึงไฟฟ้าเข้ามาในสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วแม่นิดก็คิดว่าการที่ เอฟ ซี เนี่ยโอนเงินเข้ามาให้กับแม่นิดเฉยๆมันก็เปรียบเสมือนเป็นการรับบริจาคแม่นิดคิดอย่างนี้นะคะก็เลยเอาเป็นสบู่แทนก็เลยใช้คำว่าหากท่านใดอยากจะร่วมบุญเนี่ยก็คือขอขอให้ซื้อเป็นสบู่สิ่งที่แม่นิดคิดก็คิดว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าที่เราเปิดรับบริจาคซึ่งแม่นิดไม่อยากจะให้มันเป็นการเปิดรับบริจาคนะคะแต่สิ่งที่ทำลงไปแม่นิดไม่คิดเลยว่ามันจะมีความ ไม่เหมาะสม นะคะในการกระทำของแม่นิดเองซึ่งมีรูปน้องออกมาแปะอยู่ด้วย แม่นิดจะไม่พูดถึงเพจปลอมนะคะเพราะว่าพูดถึงเพจปลอมมันก็เหมือนแม่นิดโยนความผิดให้กับเพจอื่นที่เป็นเพจปลอมดังนั้นแม่นิดจะขอรับผิดชอบ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ ก็คือในสิ่งที่แม่นิดเอารูปน้องมาแม่นิดก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยเห็นความน่ารักของน้องแม่นิดคิดแค่นี้เลยนะคะไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเอาน้องมาหาผลประโยชน์เลยอันนี้คือสิ่งแม่นิดอธิบายนะคะแล้วก็ แม่นิดน้อมรับนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมที่จะปรับปรุงและแก้ไข และเหตุการณ์นี้แม่นิดจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะแม่นิดจะแก้ไขทุกอย่างนะคะและหลังจากนี้นะคะแม่นิดก็จะเคลียร์ตัวเองแล้วก็ จะรวบรวม หลักฐาน ในการโอนสั่งซื้อสบู่นะคะมาชี้แจงให้กับสังคมนะคะว่ามันมีเยอะไหมนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ แล้วแม่นิดต้องบอกเลยว่าการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแม่นิดเคยได้ชี้แจงกับสื่อไปแล้วว่าเงินแม่นิดพร้อมเตรียมพร้อมเพียงพอที่สร้างอาคารนะคะดังนั้นแม่นิดไม่จำเป็นจะต้องรับบริจาคแต่มันมีเหตุปัจจัยตรงที่ว่าเมื่อ เอฟ ซี อยากจะร่วมมันก็เป็นทางออกที่แม่นิดคิดแบบสั้นมากนะคะว่า ถ้าคุณอยากจะร่วมบุญให้คุณมาสั่งซื้อสบู่นะคะแม่นิดก็ได้คิดได้แค่นี้นะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่าอีกแม่นิดขอเวลาเคลียร์ตัวเคลียร์เอกสารอีกสัก สองสาม วันนะคะแล้วแม่นิดจะมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะคะแม่นิดจะนำบัญชีที่มีเงินที่แม่นิดเตรียมไว้สร้างอาคารหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้มาชี้แจงให้ทุกท่านได้รู้ว่าการที่เราสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้มันไม่ใช่เงินบริจาคจากสังคม นะคะ และการที่เปิดขายสบู่นี้นะคะว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่รายได้ของสบู่มาเท่าไหร่นะคะแม่นิดก็จะมาชี้แจงให้กับทุกท่านนะคะแม่นิดขอเวลานะคะแม่นิดขอโอกาสและขอเวลาที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแม่นิดล้อมน้อมรับทุกอย่างนะคะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพร้อมที่จะแก้ไขนะคะที่สำคัญแม่นิดขอโทษ ผู้ใหญ่ใจดีที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจในณตอนนี้นะคะขอบคุณที่คอยตักเตือนแม่นิดนะคะไม่ว่า จะเป็นท่านอาจารย์ออสหรือว่าพี่หนุ่มกรรชัยนะคะพี่แพรรี่หรือว่าท่านทนายอนันตชัยหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ดีนะคะแม่นิดก็ขอบคุณแล้วก็ขอโอกาสที่จะปรับปรุงและพร้อมที่จะแก้ไขในทุกๆเรื่องนะคะและสิ่งที่เกิดขึ้นน้อมรับทุกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ขอแก้ตัวแต่ขอแก้ไขตัวเองขอปรับปรุงตัวเองนะคะนับจากนี้เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม่นิดจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกและทำอะไรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้จะคิดถี่ถ้วนให้ดีกว่านี้นะคะการที่แม่นิดจะทำอะไรขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านหากแม่นิดพูดอะไรไปที่ไม่ถูกใจท่านหรือว่าคำพูดใดที่แม่นิดไม่สมควรพูดออกมาแต่ คำพูดของแม่นิดพลั้งเพลิออกไปแม่นิดก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ ขอโทษลูกเณรนะคะที่ อาจจะดูดูดูไม่ดีนะคะจากนี้ไปแม่คนนี้ก็จะ ทำในสิ่งที่ดีนะคะขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ